สวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมคลิปดีพญรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับผมนะวันนี้ผมจะพามาชมเจ้ารีโวนะฮะ แปลงโฉมนะครับมาในสไตล์รถยกสูงออกแนวออฟโรดนะครับผมนะแต่คันนี้เนี่ย ขับสองนะครับผมนะจะแต่งสไตล์ออฟโรดนะต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ย ใครที่ได้ไปในราคาที่ผมจะให้เนี่ยถือว่า คุ้มมากๆเลยนะครับผมนะก่อนอื่นผมจะพาไปชม หน้าตาของเขาก่อนนะโฉมนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบห้า นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าคันนี้มีทำอะไรบ้างนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นของ custom นะฮะอันนี้คือสั่งทำเลยนะฮะสั่งทำพิเศษเลยนะครับผมนะมันเป็น ไฟกลมนะฮะที่เขาใส่ในรถจี๊ปสมัยเมื่อก่อนนะครับผมนะแล้วก็หน้าของเขาเป็นหน้าของร็อกโก้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวตามมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมนะต้องบอกว่าคันนี้ มีอะไรที่โดดเด่นมากๆเลยนะฮะแตกต่างจากรถธรรมดารถเดิมๆนะฮะ มาชิ้นที่สองโป่งนะครับผมนะโป่งล้อนะครับผมนะอันนี้คือ <coughs> ทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ อ่าลงเล่มนะครับผมให้เรียบร้อยแล้วสำหรับสภาพที่เราดัดแปลงให้เห็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็มาด้วยล้อแม็กนะฮะล้อแม็กก็จะเป็น ไซส์ขอบยี่สิบนะครับผมนะไซส์ขอบยี่สิบเลยนะฮะ แล้วก็สีมาดูสีนะฮะเป็นสีเขียวทหารนะเป็นสีที่ หลายๆคนนะฮะนิยมใช้กันนะครับผมนะสายลุยนะฮะต้องบอกเลยว่าสีนี้เนี่ยเป็นสีที่มี อมตะเป็นสีที่ ทรงพลังมากๆเลยนะครับ มาพร้อมบันไดนะฮะ บันไดอย่างดีเลยนะครับผมนะเป็นบันไดเหล็กแข็งแรงมากนะครับผมนะมา <coughs> ตัวต่อไปนะครับผมนะเป็นกระบะที่ตีโป่งนะฮะนี่นะครับผมแล้วก็ย่นกระบะเข้าไปนะครับอันนี้ เราก็ผ่านวิศวะลงเล่มให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับผมแม้แต่กระทั่งนะคันนี้ เรายกขึ้นอีกสองนิ้วนะฮะมาพร้อมชุดแต่งโช้คหน้าหลังนะฮะ ของ Profender นะครับผมนะ แล้วก็ปีกนกนะครับผมคู่หน้านะครับผมแล้วก็ชุดยกตัวหลังนะฮะ คร่าวๆเลยนะลูกค้านะ รายการที่เปลี่ยนไปนะไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งข้างหน้าข้างหลังนะฮะรวมรวมอยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับผมนะอันนี้ไม่รวม ไม่รวมกระดองนะไม่รวมไม่รวมกระบะแล้วก็ไม่รวมโป่งนะนะ แล้วก็ไม่รวมล้อแม็กด้วยนะครับผมแล้วก็ชุดแต่งอื่นๆนะฮะเช่นอ่ะมาดูต่อไปนะฮะ หลังคาซันรูฟ นะครับผมนะ หลังคาซันรูฟอันนี้ก็คือ ผ่านมาตรฐานจากวิศวกรเรียบร้อยลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับผมนะภายในก็ ออก สไตล์นะฮะ แรปสีแดงนะไม่ว่าจะเป็นแผงประตู เบาะนะฮะเดิมตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะฮะเราเปลี่ยนเป็นเบาะหนัง ลายออกสไตล์ชุดแต่งของ ที อาร์ ดี นะครับผมนะอ่ะ
แคปเปิดไหมครับ
cab เดี๋ยว cab เปิดอ่ารุ่นนี้ cab เปิดได้นะเป็นตัว Smart Cab นะฮะ โอเค สีถือว่าเปลี่ยนได้เนียนมากดูจากซอกประตูนะฮะ นี่นะครับผมนะ ภายในก็แต่งประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ถือว่า ยกสองนิ้วมาคือเดิมตัวนี้มันเป็นตัว Prerunner ตัวสูงอยู่แล้วนะฮะนี่คือสปอตไลท์แบบไซส์เล็กๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดู ฝั่งทางนี้นะครับผมนะ ชุดแต่งเยอะมากนะฮะลูกค้านะอันนี้ผมพูดไม่หมดเลยจริงๆนะครับ ลูกค้าท่านใดที่เล่นรถสไตล์พวกนี้ท่านต้องมาดูด้วยตาท่านเองนะครับผมนะนี่นะครับ ส่วนไหนที่เรานะฮะ แต่งเพิ่มเติมนะฮะ เราลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อไปไม่ต้องกังวลนะฮะการโอนการต่อภาษีได้ปกตินะครับผมนะอ่ะ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่อง
ครับ
เป็นเครื่องยนต์ common rail สองจุดสี่ สักครู่นะฮะ ก็นะฮะ wrap มานะครับเป็นสีแดงนะครับผม นะนี่ของเดิมก็จะจะเป็นสีดำสีบรอนซ์เงินนะฮะภายในห้องเครื่องนะสีเราไม่ได้เปลี่ยนนะครับเราจะเก็บรักษาความเดิมของเขาไว้แบบนี้นะฮะเราเก็บแค่รอบนอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าตัวนี้ ถ้าเราเปลี่ยนสีเราไม่จำเป็นต้องเก็บห้องเครื่องก็ได้นะเพราะว่าขนส่งเขา อ่า ไม่ได้อ่าดูตรงนี้ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็หน้าก็แปลงเรียบร้อยแล้วนะฮะ สองจุดสี่ นะครับผมปีสิบห้านะครับผมนะรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่านะฮะ เขาขายกัน เจ็ดแปด แสนเลยนะแต่วันนี้ผมให้ราคาพิเศษนะ ในราคา ห้าแสน แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วที่สำคัญคันนี้ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะ คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ราคานะ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผมนะ ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจหารถสไตล์นี้อยู่นะครับผมคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะต้องมาดูตัวจริงนะฮะว่า ชุดแต่งนะครับผมแล้วก็การทำอะไรหลายๆอย่างของตัวรถคันนี้นะฮะเยอะแยะมากมายเลย ลูกค้าซื้อไปเนี่ยคุ้มแน่ๆเลยนะครับผมนะกับราคาที่ผมให้วันนี้พิเศษสุดๆเลยนะ ใครที่ ต้องการนะครับผมสนใจโทรหาพี่พันธ์ได้เลยที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า นะครับผมนะพี่สุปันนะสายด่วนสายตรงเลยแล้วก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด เบอร์ซอนะหรือจะเป็น ไลน์ แอดนะฮะ แอท ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สี่ นะครับใครที่ชอบนะฮะ คลิปนี้ก็ขอฝากช่องดีพนรัตน์กับผมคลิปดีพนรัตน์ด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ